เปิดใช้แต่เช้าพุ่นบ่
ก็เปิดไปแล้วบางอย่างนี่แล้วก็ปิดไว้แล้วก็เพิ่นมาเปิด
อืม โดยเฮานี่ก็ยังบ่ทันได้มาหั้นนะพี่น้องเนาะ อ่าก็พอดีแล้วอ่าเปิดน้ำใส่ก่อนเนาะ
โดย
เปิดน้ำใส่ให้มันแน่นมันหยังแล้วก็บัดฮอดมื้อเฮ็ดมื้อก่อมื้อเทมันก็ อ่าแน่นโลดพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม โอ้มือ คนโลดนี่เนาะ <laughs> มือคนน่ะโลดนี่ <laughs> มันบ่กัดบ่ปูนบ่กัดบ่
ก็ บ่กัดปานใดก็กัดอยู่บ่ล่ะ
เออ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่าวแสน ชาแนล เด้อพี่น้องเด้อตอน เช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านเรือนซานของทางสาวฝนเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากำลังอั่นเปิดน้ำมาดินพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าโธ่อังเพอเวอร์บัดนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ อืม เนาะ สบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่าวแสน ชาแนล เด้อพี่น้องเด้อเนาะตอน อ่าบ่เช้าก็บ่เช้าปานใดเด้อพี่น้องเนาะเวลาเวลาตอนนี้ก็ อ่าสิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะจนสิเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะเข้ามามื้อนี้ก็ เอาพี่น้องเนาะมาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำกันคือเก่าอยู่เรือน ของสาวพลเนาะ กำลังเปิดน้ำใส่ อ่าห้อง ใส่ห้องอันเรือนเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางนี้ก็ อ่าเพิ่นกำลังอั่น สิเฮ็ดหยังเด้อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางสาวพล สบายดีเด้อสาวพลเด้อ
โอ้ย
โดย เนาะ อังเพอเวอร์บัดนี้เนาะใกล้แล้วบ่นี่
ก็
เรื่อยๆเนาะเปิดใช้เรื่อยๆเนาะ
โดย
อืมเปิดใช้เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เออเต็มทางนั้นเปิดใช้ทั่วเบิดซุห้องแล้วบ่นี่
แม่น
อืม แฮงคักอีหลีน้ำเพิ่นก็เนาะ
โดย
แต่ก็โคกไปดีพี่น้องเอ้ย ยุบลงหลายบ่เมื่อวานนี่
โดย ก็ช่วงช่วงเช้านี้
เออ กำลังเริ่มเปิดใช้แล้ว อัน อ่า เปิดใช้ได้ก็เหยียบลงไปนำบัดนี้เนาะ
โดย
เออโอ้ ใส่เต็มเบิดทุกห้องเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แต่ว่าน้ำเพิ่นแห้ง <laughs> เออ บรรยากาศก็ร้อนๆแดดๆในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สิเฮ็ดหยังซะนี่สิ
อ่าแล้วก็สมปูนเท
ผสมเท
เสาหัว
อ๋อสิเทเสารั้วบ่
โดย
อืม เพราะว่าละรั้วยังบ่ทันได้เทเนาะ
โดย
<laughs> เออ พี่น้องเอ้ย แฮงคักอีหลีน้ำเพิ่นเนาะอึ๊บ เปิดใช้แต่เช้าพุ่นบ่
ก็เปิดไปแล้วบางอย่างนี่แล้วก็ปิดไว้แล้วก็ขึ้นมาเปิด
อืม โดยโดยเฮ็ดหยังนำแหน่มื้อนี้เนาะ
อือฮึ
ก็สินี่แหละเนาะ <laughs>
ก็ไปเทรักษาหัวใบหา
เอ่อ
หาเสาแล้วก็พอดีขึ้นมาเปิดน้ำใส่นี่ต่อ
เออๆ เพราะว่ารายการเรือนเราก็ยังบ่ทันได้มีเครื่องมีหยังเฮ็ดเนาะก็พอดีว่ามีแต่เฮ็ดอันเวียกนำรั้วอิหยังไปก่อนเนาะ
โดย โดย
อืมโดยๆเฮ็ดรั้วเฮ็ดแคไปก่อนตัวเรื่องเครื่องเรือนเรานี่ก็ยังบ่ทันได้มาหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็พอดีแล้วอ่าเปิดน้ำใส่ก่อนเนาะ
โดย
เปิดน้ำใส่ให้มันแน่นมันหยังแล้วก็บัดฮอดมื้อเฮ็ดมื้อก่อมื้อเทมันก็อ่าแน่นโลดพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมเออโตะเป็นตมคักอีหลี <laughs> แต่มันก็ยุบลงลงหลายบ่ทางนั้นก็
โดย มันก็ยุบลงอันนี้ก็มันลง
ลงเลย
ลงประมาณนี้แหละส่ำนี้แหละพอดีเอาดินมาใส่มาเปิดมันก็
เออ
น่าจะแน่นแล้ว
เราเราขุดเบิ่งนี่มันมันอิ่มเบิดแล้วบ่
ก็ถ้าห้องนี้ก็ห้องนี้แล้วก็ห้องนี้ก็น่าจะอิ่ม
เออ
แต่ว่าทางนี้ยังยังอยู่
<laughs> เออก็เปิดใช้เรื่อยๆเนาะจนถ้ามันแบบว่านั่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ยใครอยู่ดอกน้ำเรามันบ่มันบ่เบิดเนาะ
โดย
เออน้ำมันบ่เบิดมันก็เราเปิดได้เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
โดย
ต้องได้เผาเพิ่นอีกบ่ให้เปิดนี่ก็เออย้านเพิ่นลอยเบิดเนาะ <laughs> น้ำลอยเบิดนี่ก็อ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
เออ
เรียกว่าเพิ่นมีผัวเนาะ
พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs>
อ่าผู้มีผัวยังกะโลกกะเล็กอยู่อ่ะน้องอ่ะโดยสบายเอา
โดย โดยสบายดี
เออโตะ
ลาบซีนนี่ไปสู้กันกินอ่ะ
เออทางบ่เตียงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปดีเด้อบ่แซนเด้อ
โดยสบายดีบ่เตียงเนาะเออ
เออไปสู้กันกิน
โดยเพิ่นไปเอาแนวกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
ท่านได้กินข้าวเที่ยงแล้ววะ
<laughs>
ฮะ
เพิ่นกำลังเปิดน้ำใส่มาของเรือนเพิ่นเออ
วางเด้อบ่แซนเด้อ งายลังชุด
<laughs> ปลาร้ากินตมอีกแม่งเด้อเนาะ <laughs> เออ
ข้าวล้นที่หัวเด้อ
<laughs> อืมจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะไร่หยังเด้อันนี้
อาหารมันจะเป็นลาบทางบ่เตียงเพิ่นซื้อมาฝาก
อืม เป็นลาบว่าพี่น้องเนาะ เออชนกันแล้วซะอันนี้เนาะ
โดย
บ่ใช่ก็ซื้อมาอยู่ได้มื้อนี้น่ะ <laughs> แต่ว่าก็บ่คือกันเดะ
มากินนำกันได้
แหม
โดย
<laughs> เออซื้อกินมาต้อนเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทางสาวฝนเพิ่นก็เออจักหน่อยสิเอามาให้เพิ่นเนาะมาทางนี้ก่อนเออโถ่อึ๊บทางบ่าวทองใสเนาะสบายดีเด้อเนาะ
ไปดิ
สิผสมปูนบ่
โดยจะพักผ่อนก่อน
เอ อพักผ่อนก่อนจักเช้านี่
จังให้แล้วได้หาเช้า
อืมเทแล้วเทแล้วล่ะบ่
โดย
ห้าเสา
โดย
เออยังยังอีกจักเสาโอ้หลายอยู่เด้นี่เนาะ
โดย
เออ <laughs> เออ
ไปนั่งก่อน
เออได้ได้ สิมามาอั่นปูนมาหยังไว้ก่อนเนาะ
โดย
อืม
นี่ก็จะจักโมงแล้วมาพูดแม่แล้วก็กินข้าวแล้วก็มาเฮ็ดนั่นแหละ
อืมมามาให้มันคุยให้มันอิ่มน้ำซะก่อน
โดย
อ่ามาให้มันอิ่มน้ำแล้วก็จั่งกินข้าวกินน้ำแล้วช่วงช่วงบ่ายก็แม่นลุยเลยบัดนี้น่ะ
คน โดย
เออโดยโดยอ่าช่วงบ่ายก็แม่นลุยเลยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดกับไผอันนี้ทางอันบ่เฮ็ดบ่ไล่บ่
ทางบ่ไล่โดย
อืมบ่ไล่เพิ่นไปทางใดล่ะบัดนี้
จะโดนขีดไปจังไดอันนี้
อืมเพิ่นไปลงคลิปบ่เนาะไปลงขี้หมู่บ่จักเนาะ
โดย อันนี้ก็
<laughs> หลังสิผสมปูนเทเสาพี่น้องเอ้ยเนาะเออจักล้อนี่เนาะ
นี่ก็สอง
สองล้อบ่
แต่ว่าแต่บ่เต็มเนาะ
อาโดยโดย
แล้วมันก็แต่แบบเวลามันสอนแบบ
ผสมไปนำเทไปนำเนาะโอ้มือคนโลดนี่เนาะ
มัน
<laughs> มือคนเอาโลดนี่
มันได้
<laughs> มันบ่กัดบ่ปูนบ่กัดบ่
ก็บ่กัดปานใดก็กัดอยู่บ่ล่ะเออ
เออ <laughs>
น้ำก็
เอามือสะเอาโลดแล้วมันจั่งทันใจเนาะ
โดย
<laughs> บ่ได้มีกระโบกกับหยังใส่บ่
กระโบกก็ตอนมีอยู่มาเลเซียเขาล่ะ
อืมกระโบกเสีย
โดย
คนลัก
โดย
อ้าวช่างว่าแต่บาดนี้พี่น้องเนาะ <laughs> คนลักเรากระโบกบาดนี้เนาะ
โดยเป็นเพื่อนก็รัก
อื มแต่ว่าแต่เรือนนี่ก็ยังลักเนาะ
มันเที่ยงคืนเลย
เออ
ก่อนนั้น
ตอนตอนนอนบ่
ก็ โดย
ผสมเข้ากันก่อนพี่น้องเอ้ยแห่รถหนึ่งล้อหนึ่งบ่
สองแต่ว่าบ่เต็มปานใด
อืมเทยึดไว้แล้วก็ดึงตะข่ายบัดนี้เนาะจักลักก่อนนี่สองสี่ประมาณเจ็ดแปดลักพี่น้องเอ้ยเนาะเคยไปเฮ็ดเวียกอันนั่นบ่งานก่อ
ก่อสร้างไทย
เคยไปบ่
โดย
เอออยู่ไสน่ะ
ไทย
อยู่ไทยเฮ็ดอยู่ไทยบ่
โดย โดย
เอออยู่อยู่อยู่ไสก่อน
แต่ก่อนนั้นที่แต่ก่อนที่ก่อสร้างนั้นอยู่บางใหญ่
วังใหญ่
โดย
เอ่อ
บางใหญ่
อ๋อเคยเป็นอ่าเฮ็ดเวียกก่อสร้างเนาะ
โดย
ประสบ ปูนบ่
ก็เฮ็ดแบบปูนๆแหน่แล้วก็
<laughs>
ตีแบบอิหยังไปนะ
เอ อ
แบบงานมาแบบนี้ก็เฮ็ดแบบนั้น
ตีแบบ ตีแบบว่าเทคานเทหยังนี่เนาะ
โดย
อืมโอ้ ถ้าผลเนาะสิเฮ็ดกล้วยคักอีหลีเนาะเฮ็ดนานผักบ่ซะพล <laughs> อันนั้นได้ก็เอาผักมาปลูกอยู่ได้เด้เนาะ <laughs> เออเห็นหลายหลังเลยพี่น้องเนาะอันแบบว่าเพิ่นสิได้เพิ่นเอาดินเอาหยังมาถมใช่บ่ซี้แหละบัดนี้ก็
โดย
อ่าเพื่อมีงบมีหยังเพื่อว่าอันได้เฮ็ดซี้หั้นนะ
โดย
เนาะอ่าเพื่อได้เฮ็ดมันก็โอ้เพิ่นบางคนเพิ่นก็เอาผักเอาหยังมาปลูกใส่พี่น้องเนาะแต่ว่าเรือนเจ้าพลนี่คือสิบ่ได้ปลูกผักใส่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เทหลายบ่เต็มขุมพู้นบ่เลิกบ่ขุมมันน่ะ
ก็บ่เต็มปานใดแต่ความลึกก็เทส่ำส่ำปานกลางนี่แหละ
อืม
บ่เต็มคุม
แล้วก็เอาดินลงไปนำบัดนี้
ไปดินลงโดย
เออ
มันแห้ง
แล้วก็เอาดินลงไปนำเนาะเทใส่พอยึดไว้เนาะ
โดย
อ่ายึดไว้แล้วก็เอาดินถมไปนำโอ้ยังหลายลักอยู่เด้น่ะเนาะ
โดย
โอ้ทางทางอยู่ตัวหน้าบ้านเพิ่นก็ยังบ่ได้ขุดยังบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยจ้างเพิ่นบ่หรือว่าใดๆเราเฮ็ดเองเราบ่
ก็เฮ็ดเองเลย
อื
นี่ก็
มเฮ็ดเองเนาะ
ตั้งแต่ถ้าว่าสิกำแพงก็จักสิก็สร้างกำแพง
<laughs> ก่อบ่ซั้นน่ะหรือว่าเราเฮ็ดดึงตะข่ายซื่อ
ถ้ากันยังยังบ่ยังบ่ทันเฮ็ดให้แล้วยังบ่เลยด้วย
ยังยังบ่ทันได้รู้เนาะ เออยังบ่ทันได้รู้พี่น้องเอ้ยตะข่ายของทางอันเอื้อยแต๋วเพิ่นก็ดึงมาฮอดพี้แหละเนาะ
โดย
เออดินนี่เหลือเฟือเนาะดินนี่เนาะเอาไปใช้ทางใดบาดนี้
เหี้ยแถวนี้แหละมันถูก
<laughs> ปรับไว้ปรับแถวนี้แหละเนาะ
โดย
เออเหลือไว้ก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะใครกลัวมันบ่พอเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าดินนี่มันก็เพื่อที่ถูกช่วงเขาเจ้ามาจกมาขุดก็บ่แม่นสิตลอดเดะ
โดย
อ่าบางเทื่อก็บ่มีเลยยากอยู่เดะพี่น้องเอ้ยถูกช่วงเพิ่นมาจกก็เอาไว้เนาะอืมถูกช่วงเพิ่นบ่มาจกก็คือว่าแหละอยากได้ดินก็บ่มีพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าใครอยู่ดอกยามแล้งอยู่เดะช่วงหน้าแล้งซี้ก็เพิ่นก็สิมีเรื่อยๆอยู่
โดย
เออ
ไปไปทางไปทางสะดวก
ไผ
คือคือยามฝนยามฝนนี่เป็นทางยาก
เออยามฝนบ่ได้แหล้วเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเวลาสิบ สิบเอ็ดโมงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาไว้เนาะ
โดย
อืมให้มัน อ่าอิ่มน้ำแต่ก็มันจังผสมง่ายพี่น้องอันนี้บ่หิคูคูปูนบ่นี่นะ คูหิปูนบ่นี่
โดย โดยโดย
<laughs> อ๋อโตเนาะคูหิปูนมันก็ พอดีคูนี่พอดีเต็มเช้าหนึ่งเลยเนาะ
โดย
เออ
ดีก็ คู่คู่กับครึ่งหนึงของเช้าเลย
เอ อ คูคูหนึ่งกับครึ่งเนาะ
โดย
อืม แล้วล่ะบ่อัน พากันขุดกอไผ่มื้อน่ะ
แล้วแล้ว บ่ได้พูดตัดไปว่าจัง
ตรงตรงแล้วตรงแล้วแม่นบ่บัดนี้
โดย
เออ เอาหยังตัดจักเลื่อยบ่จักบ่คือ
เลื่อย เอาเลื่อยตัด
เอาเลื่อยเลื่อยตัดออก
โดย
ทีละน้อยเนาะ
โดย
อืม เอากอไผ่นั่นก็เอาไปปลูกเรียบร้อยตัวเราตัดออกน่ะ ปลูกแล้วบ่
ปูปูหน้านะ
ปลูกอยู่นา เออ
แต่สิเคยบ่เคยได้ว่าถ้าว่า
<laughs> ได้กิน
ถ้าว่ารดน้ำตลอดก็คือแต่ว่ารดน้ำ
เออ ปกติเราเราปลูกเราปลูกอันพวกกอหน่อไม้ต้องช่วง
หน้าฝน
หน้าฝนเนาะฝนตกรินซี้นะหน้าฝน
โดย แต่ถ้าถ้าปลูกก็ต้องรดน้ำตลอดก็เอารดน้ำตลอดก็สิ
แม่นถ้าเราปลูก ได้อยู่
ได้โดย
เออต้องต้องน้ำต้องบ่ให้ขาดเนาะ
โดย
รดซุมื้อก็ได้อยู่
ตอนแลงตอนแลงเอาตอนแลง
เออ เออมื้อนี้ยังบ่ได้ออกนาบ่มื้อนี้
เนี่ย <laughs> แล้วหน้า
<laughs> ออกไปเฮ็ดหยังนาก็ว่าออกไป
ไปก็ หัวสวนจ่อๆเบิ่งว่ามี ปลูกไม้ก็บ่หลายว่า
อืมปลูกเครื่องไว้
อืม
ในอยู่นานำบ่
โดย
อืม
แล้วก็เก็บบักถั่วเขามาเก็บไว้
<laughs> พอได้ตำเนาะ
โดย
<laughs> ปลูกบักถั่วมาพอได้ตำกินพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอันเรือนสาวแต๋วเพิ่นก็กำลังก่อกำแพงพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวสิ อ่าไปอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย ยังแต่ อ่าเรื่องหลังคงหลังคาบัดนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่รอติดตามเบิ่งก่อนเนาะว่าสิได้เฮ็ดได้ อ่าขึ้นมื้อใดเนาะ แต่ว่าได้ยินทางช่างเพิ่นก็ว่าสิ อ่าขึ้นโครงหลังคาเรือน เอื้อยแต๋วก่อนว่าซั้นนะ เข้ากันเรียบร้อยเนาะ อืม มีแต่แห่บัดนี้พี่น้อง <laughs> เอาไว้ย่างมาทางหาทางสะพลเพิ่นก่อน เออ อึ๊บอ่า โอ้ยิ้มคักปะยากบัดนี้เนาะ โอ้ กินขี้ต้มคักอีหลีสะพลเพิ่นเนาะ <laughs> โอ้ ลายสิแน่นบัดนี้พี่น้องเอ้ยเปิดใส่จนเต็มเบิดเลย ครับไปเดี๋ยวบ่ซั้นไปเอาอันมาให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแนวกินมาให้เพิ่นก่อนใกล้สิเที่ยงแล้วเด้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ตัวนี้ก็โล่งอยู่เด้เนาะ
เลย
อืมตัวนี้ได้ฉันน้องสิเฮ็ดได้ตัวนี้
ก็ สีส่วนขึ้นทางนี้
ส่วนส่วนขึ้นเพิ่มอีกบ่
เลย ก่อนมันมัน
อ๋อมันยังอยู่อยู่เนาะ
เลย
อ่า
ถ้ามันบ่เบิดก็สิ
สาไปนำแถวนี้แหล้วเนาะ
ใส่ล้อแล้วก็ยู่เอาไปข้างๆเลย
พุ่นบ่ แต่เขตมันต่ำพุ่นเนาะ
เลย
เออหม้องใดมันต่ำเราก็ ยู่ไปใส่ปรับไปนำเนาะ
เลย
อืม เพราะว่ายังยังยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยดินเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปเอาของมาให้เพิ่นก่อนเนาะซื้อแนวมาต้อนทางสาวฝนเพิ่นอยู่ อันก็ให้ทรายเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็พากันโอ้แนมไปทางนั้นก็เพิ่นเริ่มก่อแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ดินเรือนสาวแต๋วนี่ก็ยังบ่ทันได้มาเนาะเพิ่นกำลังเอาเข้า อ่าเฮ็ดแล้วเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย ทางสร้างเพิ่นก็พากัน อ่าก่อกำแพงเลยได้พี่น้องเอ้ยทางนั้นก็เนาะ อืมถือว่าไวขนาดเลย เนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปหาเพิ่นเอื้อยแต๋วเพิ่นต่างหากพี่น้องเอ้ย เนาะ เอฟ ซี อ่าบางท่านเพิ่นก็ใจร้อนเด้เนาะ <laughs> อ่า เผื่อ เอฟ ซี อ่าบางท่านเพิ่นก็ใจร้อนว่า อ่าไป หาเอื้อยแต๋วแหน่ว่าซั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเมื่อกี้นี่น้องน้องลาวโทรมาพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นโทรมาว่า อ่าดินสิเอา อ่าเพิ่นสิเอาดินมาส่งเนาะแต่ว่า เพิ่นโทรมาถามเรื่องดินพี่น้องเอ้ยน้องดาวเนาะ อ่าว่าสิเอาบ่ว่าซั่นนะ พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางบ่แสนเคยถามว่า อ่าอยากได้ดินเนาะให้ทางน้องเพิ่นสามสามรถพี่น้องเอ้ยแต่ก็พอดีว่า อัน อ่าทางช่างแก้วเพิ่นเอารถจกดินมาแหละเพิ่นก็ได้โทรมาถามพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีหลายท่านอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่น อ่า คอมเมนต์มาบอกพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องทางน้องดาวอะนะพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นโทรมา อ่าคอมเมนต์มาเนาะให้ท่านเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่พี่น้องเอ้ยทาง อ่าบ่แสนคือบ่เข้าไปเยี่ยมทางอัน น้องดาวนี่ว่าซั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ทันได้เข้าไปเด้อพี่น้องเด้อ เนาะเพราะว่าทางช่างเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ เฮ็ดนั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ยังบ่ทันได้เฮ็ดได้เทก็เลยบ่ได้เข้าไปหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ก็เข้าไปก็บ่ได้เฮ็ดหยังหั้นนะพี่น้องทางบ่แสนก็เลยบ่ได้เข้าไป เนาะก็จักหน่อยสิเข้าไปอัปเดตเยี่ยมยามให้พี่ให้น้องเบิ่งชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางเรือนน้องดาวเนาะ เอฟ ซี เพิ่น คอมเมนต์มาหลายอยู่พี่น้องเอ้ยว่าให้เข้าไปเยี่ยมไปยามทางน้องดาวแหน่ว่าซั่นนะเนาะมีแต่ เดี๋ยว อ่ากลับ จากบ้านสาวแตวเนาะว่าซั่นสิเข้าไปอัปเดตเบิ่งเพราะว่าเพิ่น อ่าเรื่องดินเนาะเรื่องดินเรื่องดอนนั่นแหละทางน้องดาวเพิ่นโทรมาถาม ว่าสิเอาบ่ว่าซั่นนะ อ่าดินสามหลังรถพี่น้องเอ้ยสิเอาไว้ให้ทางน้องดาวพอดีว่าทางช่างแก้วเพิ่น เพิ่นเอารถมาจกดินเนาะก็เลยว่าสิ เอาให้ทางน้องดาวเพิ่นสามหลังพอได้ใช้แถวเขตนั้น หลังหลังบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปมาทางนี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย อึ๊บอ่า เป็นโอตัวคักเอดีป่านนี้เนาะ เจ็บคักแล้วบัดนี้ นี่มันมั่งให้ก็พร้อมเทบัดนี้เนาะตะพน <laughs> เนาะเอาน้อง อ่าน้องกินเนาะพี่น้องเอ้ย
โดยขอบใจหลายๆเด้อที่ซื้อของมาฝาก
โดย ได้กินพี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าวเที่ยงแล้วก็ลุยกัน พุ่นแหละอ่าผังละหัวต่อบัดนี้ทางน้องเพิ่นก็ พอดีถึกช่วงเที่ยงพอดีเนาะ อ่าซื้อซอยจ้ำมาต้อนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาละเนาะจั่งใดก็ทางบ่แสนจะได้จบคลิปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยพบพ้อกันใหม่เด้อ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับวันนี้ก็สิได้ลำลาไปก่อน เนาะสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่แสนผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้ไปแล้วเนาะ สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อสาวฝนเด้อ <laughs>